พ่อพันโลงค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อภารโรงค่ะในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะ
นะ
คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
งวดว่างหันค่ะท่านผู้ชม เลขพ่อภารโรงเข่าค่ะ มาตามคุณพ่อแค่คลิปแรกเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
คลิปเดียวเนาะค่ะงวดว่างหันมาตามคุณพ่อคลิปเดียวเท่านั้น
เออ
เลขคุณพ่อเข่าเนาะค่ะ เข่าอายุเนาะค่ะ
อายุ
อายุของพ่อภารโรงเนาะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อนี่ฝันว่าได้กินปิ้งกบผู้เดียวเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ฝันว่าได้กบ แต่ว่าได้กบตุยเพิ่นว่าค่ะ
ทำไรปิ้งกบปิ้งกบ
บ้านนี้ก็มาได้ปิ้งกบเนาะ
มาปิ้งกบ
ปิ้งกบ กินผู้เดียวบ่มีไผกินนำเพิ่นว่า
กินผู้เดียว
เลขเพิ่นกับเขาอายุเนาะค่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะค่ะ ผู้ใดตัดกับหมุนเอาคือได้เนาะคุณพ่อเนาะ ถือว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นพ่อภารโรงนี่สำคัญเด้อค่ะ ฝันแม่นเนาะค่ะ คุณแม่นี่ก็ฝันแม่นค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันพ่อเพิ่นอยู่เนาะ มาพ่อคุณพ่อก่อน อ่ะคุณพ่อ งวดนี้มาตามคุณพ่อต่อเนาะค่ะ มาตามพ่อภารโรงต่อเนาะค่ะพ่อภารโรงว่าฝันดีคักว่าสั่นฝันละจักเทื่อคุณพ่อ
ฝันแต่พุ่นแล้ว
คุณพ่อฝันละจักรอบคะ
ฝันว่าเห็นปู่ศิลานี่แหละ
อืมแล้วแล้วเมื่อคืนนี่ฝันอีกบ่
อยากเห็น บ้านเมื่อคืนก็มาฝันอีกว่าคือจังเพิ่นสิทำบุญคือจังเพิ่นสิหงายพระเข่า
อันตัวฝันเมื่อคืนแม่นบ่คะนี่
ตัวฝันเมื่อคืน
อ่าเอาตัวฝันเมื่อคืนก่อนเนาะค่ะ
ตัวฝันเมื่อคืนว่าแต่ว่าคือจังพระมาสวดอภิธรรมนะแล้วเพิ่นก็แต่งพระเข่าให้กิน
อืม
แต่พระเข่าให้สันเอาครูบายังสิสิขันเข่ายังมื้อแลงนะ
ค่ะ ค่ะ
พระยังสิสันเข่ายังมื้อแลงแต่ว่าก็ขินศรัทธาบ่ได้เพราะว่าศรัทธานั่นแต่งมาให้สันแล้วก็ต้องครูบาก็เลยสัน
อืม มีคนแต่งไปให้ครูบาฉัน
มีเข้มปากแต่งไปให้ครูบา
อืมครูบาจักรูปบัดนี้
ครูบาครูบาห้าองค์
ครูบาหาองค์ หารูปเนาะ
ห้าองค์ อืมแต่ว่าในพระเข่าเนี่ยมันมีถ้วยสามถ้วย
อืม
อยู่ในพระเข่า
ค่ะ
มันมีถ้วยสามถ้วยแต่ละแต่ละผ้าแต่ละผ้านี่ถ้วยสามถ้วยแต่ว่ากระติบเข่านี่องค์หนึ่งองค์สองกับกระติบเข่าแต่ว่าองค์อยู่กลางมีปิ่นโต
อืม
สองข้างก็มีติบเข่า
อ๋อ มีองค์อยู่กลางมีปิ่นโต
องค์กับเข่ามีปิ่นโตผู้เดียวองค์เดียว
อืม ปิ่นโตจักสั่นจักอันบัดคุณพ่อ
ปิ่นโตนี่บ่ฮู้จักว่ามันสิจักสั่น
แต่หูแต่ว่าเป็นปิ่นโตนำ
แต่ว่าปิ่นโต
อืม
แล้วก็จับปิ่นโตอยู่แล้วก็จับอยู่ปิ่นโตอยู่
อืม
เอ้าครูบายังสันเข่ายังบ่แรงเนาะ
ค่ะ
จะปากจะปากคนว่าผู้หนึ่ง เพิ่นมีศรัทธาเพิ่นแต่งให้สันแล้วเพิ่นก็สิสันว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยบอกเลยหัวซ่าดอกเจ้าของก็เลยนั่งอยู่ทางนอกพุ่น
ค่ะ
เอามาเห็นครูบาเพิ่นก็ให้แม่พ่อพานไปเค้นพระเขาเพิ่นแม่ว่าซั่น
อืม
บ่บ่ให้หมู่เพิ่นโลดข่อยมันขาบ่ดีข่อยย่านไปล้มคูพระเขาเพิ่นเอาว่าจังซี่นะ
อืมค่ะ
เขาก็เลยย่อถวายถวายถวายแล้วเพิ่นก็พักกันสัน
อืม เห็นพระฉันพร้อม
เพิ่นก็ให้พรบานเพิ่นก็ให้พรบาน
อืม ค่ะ
เพิ่นก็ให้พรเพิ่นก็สิย่อมืออยู่จังซี่นะพละคนแต่ละองค์ย่อมือจังซี่
ค่ะ อืม ทั้งเบิดหาองค์หารูปเนาะ
ห้าองค์
ค่ะ ฝันซ้ำนี่บ่คะ
เออฝันซ้ำนี่
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
นี่ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ ฝันเมื่อคืนคุณพ่อฝันซ้ำนี่เนาะค่ะ ฝันเห็นครูบาหารูปเนาะค่ะ มีคนแต่งผ้าเข่าไปให้เพิ่นฉันเนาะค่ะ
ห้าองค์
ในผ้าเข่านี่สิมีถ้วยสามถ้วยเนาะค่ะ มีกระติบเข่าหนึ่งกระติบเนาะค่ะ แต่ว่า
สอง
กระติบเข่าจักติบคะ
กระติบเข่าองค์ละสี่กระติบบ่นะสององค์กับสองผู้อยู่กลางถือปิ่นโตสองคอข้างกับปิ่นกระติบ
มีทั้งเบิด อืม ค่ะ ก็คือองค์ละกระติบเนาะ แต่ว่าผู้อยู่กลางนี่
แม่นองค์ละกระติบ
พระผู้อยู่กลางนี่สิบ่มีกระติบเขามีปิ่นโตเนาะค่ะ
บ่มีติบเข่ามีแต่ปิ่นโต
มีแต่ปิ่นโต แต่ว่าถ้วยนี่มี มีถาด
มีถาดละสาม
ถาดละสามถ้วยแม่นบ่คะ
สามถ้วย
ค่ะ ถาดละสามถ้วย
แม่น
อะ แนวทางของคุณพ่อบัดนี้ ฝันแรกนี่คุณพ่อสิตีตัวเลขให้ตัวใดนอ ถ้าให้คุณพ่อตีให้
อันตีให้กับตีพระก็เป็นแปด
ค่ะ
ตั้งแต่เคยฝันมาว่าพระนี่ต้องเป็นแปด
ค่ะ อืม
ตีพระเป็นแปดห้าคือห้าองค์
ค่ะ
พระเขาพระเขานี่มันสิมีหาผ้า
อืม ค่ะ
แต่ว่าในพระเขาจักสิเอาจังไดล่ะก็เลยเอาศูนย์ใส่ให้
อืม ค่ะ เพราะว่ามันเป็นวงกลมเนาะ
มันเป็นวงกลม
ถ้วยก็กลม กระติบข้าวก็กลม
แม่ ถ้วยก็
ปิ่นโตก็กลม
ถ้วยก็ถ้วยกาไก่นั่นน่ะว่าจักสิว่ามันจังไดมันเว้าหลายมันก็หลาย
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันมันเป็นได้จังซั่น
อืม บาดนี้คุณพ่อก็ได้จับใส่กันบ่คะ
จับใส่กันว่ามันสิเป็นได้แปดห้าศูนย์ไปจังซี่นะ
อืม แปดห้าศูนย์
วิสหาศูนย์ศูนย์ห้า
ค่ะ
อืม
ตัดกลับหมุนเอานี่นี่เนาะ
ถ้ากำหมุนเอาในหันละ
ในสามตัวนี่เนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ บาทที่นี่สิขอถามฝันได้บัดนี้ฝัน ที่แรกเลยตั้งแต่ต่อวิกต่องวดผุนคุณพ่อฝันแนวไร
ตอนไหนเอาตอนไหน
ฝัน ฝันที่คุณพ่อฝันว่าเห็นหลวงปู่ศิลา
เห็นหลวงปู่ศิลานี่
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นบ่นบ่นไว้ว่าอยู่ไอ้ตึกถล่มปรากฏว่า
อืม อืม ค่ะ
เขาบ่นบ่นไว้ว่าแล้วไหนแล้วก็หนหวยแล้วก็สิออกมา
อืม
ของก็เลยอธิษฐานว่าโอ้ยคันอยากให้เห็นก็ออกมาเห็นเด้อปู่เอ้ยว่าซั่น
อืม
ก็เลยนั่งถ่าถ่าปู่อยู่หั่นละพอดี แต่ของก็บ่คิดว่าสิเห็นเพิ่นดอกแล้วเพิ่นถอยหลังมาเนาะโอ้ยบ่แม่นเพิ่นดอกทางนี้ว่า
อืม
เลยอดสานั่งถ่าเพิ่นเพิ่นว่าถอยหลังถอยหลังถอยหลังมาบัดถอยหลังขึ้นบันไดสามขั้น
โอ้
เพิ่นก็ขึ้นไปนั่งไปนั่งแล้วเพิ่นก็ว่าไสล่ะผู้อยากเห็นว่าซั่นก็เลยขึ้นไปกราบเพิ่นไปไหว้เพิ่น
ค่ะ
ก็บ่ได้เว้าอีหยังบ่ได้ว่าอีหยังกะคือจังหนีไผหนีมันไปจังซี่ล่ะในความฝันนั่น
อืมแต่ว่าได้กราบเพิ่นอยู่
คือกรอบความฝันก็จักสิได้ตัวใดเองนะ
อืม ค่ะ
อืม
คุณพ่อฮู้บ่บัดนี้ว่าหลวงปู่ศิลานี่ วันที่เกิดเพิ่นเกิดวันที่เท่าใด
เกิดวันที่สิบสี่บ่
เกิดวันที่สิบสี่เนาะค่ะ
สิบสี่ตุลา
อืมสิบสี่ตุลาจำได้คักเนาะ
เออ
สิบสี่ตุลาเนาะค่ะ เป็นวันเกิดของหลวงปู่ศิลาเนาะค่ะ
พ่อสอเพิ่นนั่นสองสี่แปดแปด
เกิดพศสองสี่แปดแปด
แม่น
อืม อายุได้บัดนี้
อายุเล่านี่สิบแปดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบย่างเขานี่ล่ะ
เจ็ดสิบ อืมเจ็ดสิบเก้าย่างแปดสิบเป็นอายุของเพิ่นเนาะ
แม่น เป็นอายุของเพิ่น
ค่ะ ถ้าฝันเห็นเพิ่นนี่ ถือว่ามีโชคได้คุณพ่อ
มิโซ
ถือว่าเป็นบุญเนาะค่ะน้อยคนที่สิ
แม่นถือว่าเป็นบุญล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นบุญหลายเติบละจังได๋ฝันเห็นเพิ่น
ค่ะ อืม เป็นบุญเนาะค่ะบ่แม่นว่าไผก็สิฝันเห็นได้เนาะ
อืม บ่แม่น บ่ก็บ่เกี่ยวใส่เลขใส่เบอร์ดอกก็เกี่ยวว่าเพียงแต่ว่าได้ฝันเห็นเพิ่น
อืมมีบุญวาสนาเนาะค่ะ
เออถ้าแม่นสิเป็นเลขเป็นหยังก็เพิ่นก็สิให้ใน
อายุ
พศในอายุเพิ่นล่ะคันเพิ่นสิเป็น
อืมเนาะค่ะ ค่ะคันสิเป็นเลขเนาะ
เออมันก็บ่เคยฝันจักเที่ย
ค่ะ บาทที่นี่ ถ้าตามปกติของคนเฮาเนาะ ถ้าฝันเห็นพระนี่ คุณพ่อตีเป็นหยัง
ตีเป็นแปดเลย
ตีเป็นแปดเก้าดิตี
ตีเป็นแปด
ตีบ่ ตีเป็นแปดเป็นเก้าแม่นบ่
เก้าก็อาจจะได้
อืม ตีเป็นแปดเป็นเก้าเนาะ
เออ
บาทที่นี่ในความฝันนี่คุณพ่อฝันเห็นเพิ่นถอยหลังขึ้นบันไดแม่นบ่คะ
ถอยหลังขึ้นบันไดเลย
จักขั้นบัดนี้
สามขั้น
สามขั้น
แม่น
ตัวนี้ก็น่าตีเอาได้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น แล้วแต่
ค่ะ อาจสิเป็น
เพราะว่าถอยหลังขึ้นสามขั้นเพิ่นก็ไปนั่ง
อืม อืม อาจสิเป็นแปด แปดสามหรือแปด
แปดสาม
หรือเก้าสามก็เป็นไปได้เนาะคุณพ่อ
หรือเก้าสามก็เป็นไปได้เพราะว่าเพิ่นไปนั่งแล้ว
ค่ะ แปดสามเก้าสามก็เป็นไปได้เนาะค่ะ
แม่น
เพราะว่าเป็นพระเนาะค่ะพระนี่บางคนก็ตีเป็นน้ำแปดบางคนก็ตีเป็นน้ำเก้า
แม่น ครับแม่นอยู่
ค่ะ แต่ว่าบันไดนี่ก็สำคัญเป็นหยังจะต้องก้าวขึ้นสามขั้น
เป็นหยังจังเป็นหยังจังบ่หันหน้าขึ้น
ค่ะ ถอยหลังขึ้น
เป็นหยังจังถอยหลังขึ้นน่ะนะ
อืมค่ะ อ่ะ
มันแปลกกว่าหมู่อยู่
แนวทางคุณพ่อให้มากก็ชัดเจน
คือสิเป็น อืม
นอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมมันตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
ตีเอาให้ผู้ผู้ชมตีเอา
ค่ะ ผู้ใดตีเลขแม่นๆเนาะค่ะ
ผู้ใดตีเลขได้กันแต่ของบ่เคยตีได้จักเที่ยแต่ว่าบ่มันดอกแล้วมันจังฮู้ว่าจังซั่นจังซี่คืองวดหนึ่งก็ฝันเห็นพระสององค์ย่างมาแต่ว่าพระหัวขาดบาด
อืม
บ่เห็นหัว
อืม สู้กันบ่บัดนี้
งวดนั้น บ่เห็นหัวเลขมันออกมาเจ็ดศูนย์ศูนย์หรืออีหยัง
ค่ะ ศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ
ศูนย์ศูนย์เนี่ยมันออก
ค่ะ ออกศูนย์ศูนย์สู้กันกับคุณพ่อได้เนาะ
กับ แม่น
รอบนั้นพระผีหัวขาดเนาะ
ผีหัวขาด
เป็นพระแต่ว่าเป็นผีหัวขาดอืม
ย่างมาบ่มีหัวนะ ก็เลยถือว่าฝันยามไหนกันเฟ้นเห็นผ้านี่มันจะมีแปด
เป็นแปดอืม
บาดนี้ผ้าบ่มีหัวมันเป็นศูนย์บาดนี้
อืมต้องจำไว้เนาะคุณพ่อเนาะต้องจำค่ะแต่ว่าคุณพ่อนี่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมฝันแม่นอีหลีค่ะ
ต้องจำไว้ อืม
เลขคุณพ่อนี่ถ้าได้ฝันนี่บ่เคยว่าบ่เข้าเนาะคุณพ่อเนาะบางเทื่อก็บอกมาเป็นโตเลยเนาะค่ะ
บางเที่ยก็เป็นโตเลย
อืม บางเทื่อก็บอกเป็นโตเนาะค่ะ
ซ้ำศูนย์ศูนย์ก็ซ้ำเป็นโตนั่นล่ะ
อืม บางเทื่อก็ต้องมาตีเอาค่ะ
มาตีเอาให้ตีเอายังว่า
แต่ส่วนมากสิมาอายุเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ส่วนมากสิมาอายุของคุณพ่อออกดูเนาะค่ะ
แม่น
อายุของคุณพ่อเนาะค่ะอ่ะแนวทางของคุณพ่อให้มาชัดเจนขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อภารโรงในงวดนี้สุขูสุคนค่ะ
นะ
ผู้ใดตีแม่นมาตีซอยกันเนาะค่ะมาจับซอยกันค่ะอ่ะ
ตีซอยกันเตียวเอง เตียวเองแปลเองเจ้าของแปลบ่บ่นี่มูดอก
ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อก็ตีให้เนาะก็มีเนาะในส่วนคุณพ่อตีให้
ตีเอาให้นี่เอา เออผู้เคยผู้เคยได้ก็สิได้อยู่หั่นละ
ค่ะอ่ะ
อ่า
ขอให้ได้โชคใหญ่กับพ่อภารโรงค่ะในคลิปนี้ขอบคุณพ่อภารโรงหลายๆค่ะขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อภารโรงค่ะ
เออโชค ครับครับครับ
ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพ่อภารโรงในงวดนี้เนาะค่ะพ่อภารโรงนี่ฝันอยู่สองเทื่อเพิ่นว่าค่ะ เทื่อแรกเลยตั้งแต่ต่อวิกต่องวดนี่เพิ่นฝันเห็น หลวงปู่ศิลาเนาะค่ะ ฝันว่าในความฝันนี่หลวงปู่ศิลานี่ ไปมองที่เขาตึกถล่มเพิ่นว่า เพิ่นก็เป็นวุ่นๆอยู่เพิ่นว่าในความฝัน แต่ว่าพอภารโรงนี่ อยากเห็นว่าสั่นอยากเห็นหลวงปู่ศิลาเด้บุญพลาสิฮอดเพิ่นบ่เพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ ในความฝันนี่นั่งท่าหลวงปู่ศิลาเนาะค่ะ อยากเห็นแห้งอยากกราบอยากไหว้เพิ่นว่าค่ะ หลวงปู่ศิลานี่ก็ออกมาเพิ่นว่าแต่ว่าถอยหลังออกมาเพิ่นว่าบ่ได้ย่างออกมาได้เพิ่นว่า ถอยหลังออกมาเนาะค่ะ ถอยหลังออกมาแล้ว ก็เลยถอยขึ้นบันไดสามขั้นเพิ่นว่า หลวงปู่ศิลาก็เลยถามว่าไผก็ว่าอยากเห็นเพิ่นเพิ่นว่า พอภารโรงก็เลยย่างเข้าไปเนาะค่ะ ไปกราบยกมือไหว้ไปกราบเนาะค่ะว่าผู้ขานี่เดียวอยากเห็นว่าสั่นก็กราบเพิ่นเนาะค่ะ หลังจากกราบเพิ่นแล้วก็หูเมื่อเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่เพิ่นว่า ฝันว่าได้กราบหลวงปู่ศิลาเนาะค่ะ พอภารโรงให้แนวทางมา ในฝันนี้เนาะค่ะ ก็คือหนึ่งสี่เพิ่นว่าวันที่เกิดหลวงปู่ศิลาเกิดวันที่สิบสี่ตุลาเนาะค่ะ แล้วก็เจ็ดเก้าอย่างแปดศูนย์นี่ เป็นวันเกิดเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยค่ะ เป็นอายุเนาะค่ะ อายุของของหลวงปู่ศิลาเนาะค่ะเจ็ดสิบเก้าปี เต็มเนาะค่ะอย่างแปดสิบเนาะค่ะแปดสิบนี่ เข้าในปีนี้เนาะค่ะ แต่ว่าบ่ทันเต็มบ่ทันฮอดวันที่เกิดเนาะค่ะบ่ทันฮอดเดือนเกิดเนาะค่ะ สองสี่แปดแปดนี่เป็นพศเกิดของหลวงปู่ศิลาเนาะค่ะหลวงปู่ศิลาเกิดพศสองสี่แปดแปดเนาะค่ะ เลขตีจากฝันเนาะค่ะ คุณพ่อให้มาแปดสามกับเก้าสามเนาะค่ะแปดนี่ตีมาจากพระเนาะค่ะ หรือว่า พระนี่ตีเป็นแปดเพิ่นว่าอะ ขึ้นบันไดสามขั้นเนาะค่ะ ถอยหลังขึ้นนี่ให้เป็นเลขสามเพิ่นมาจับใส่กันเป็นแปดสามตีจากฝันเนาะค่ะ ส่วนเก้านี่ตีมาจากหลวงปู่เนาะค่ะ หลวงปู่นี่น้ำเก้าเพิ่นว่าค่ะ จับเก้าใส่เนาะค่ะ แล้วก็บันไดสามขั้นจับสามใส่เพิ่นว่าเป็นเก้าสามเพิ่นว่าค่ะ แล้วพอพันโลงก็มาฝันล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าค่ะ ฝันเห็นพระอีกแล้วเพิ่นว่าค่ะ พระมีทั้งเบิดนี่สามองค์เพิ่นว่าสามรูปสามองค์เนาะค่ะ อ๋อขอโทษขออภัยค่ะห้าองค์เพิ่นว่าค่ะ พระนี่มีทั้งเบิดห้าองค์เนาะค่ะแล้วมี คนนี่แต่งพระเขามาให้พระฉันเนาะค่ะ แต่งพระเขาแนวกินนี่ ใส่พระเขามาเนาะค่ะ ทั้งเบิดห้าผ้าเพิ่นว่าค่ะ แต่ละผ้านี่ มีถ้วยอยู่สามถ้วยเพิ่นว่าค่ะ กระติบเขานี่ ผ้าละกระติบเนาะค่ะ แต่ว่าผ้ากลางเพิ่นว่า ผ้ากลางนี่บ่มีกระติบเขาเพิ่นว่ามีปิ่นโตอยู่ อันเดียวเพิ่นว่าค่ะบ่มีกระติบเขาเนาะค่ะ ทั้งคอกนี่ มีกระติบเขาอยู่สี่ผ้าเพิ่นว่าค่ะ ผ้าผ้าที่หาผ้าผ้ากลางที่หานี่บ่มีเนาะค่ะบ่มีกระติบเขามีแต่ปิ่นโตเพิ่นว่าค่ะ ก็ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อให้แนวทางก็คือแปดห้าศูนย์เนาะค่ะแปดตีมาจาก พระเพิ่นว่าค่ะห้านี่ตีมาจาก พระห้ารูปห้าองค์เนาะค่ะ หรือว่า สิเป็นพระเขาห้าผ้าตีเป็นห้าเพิ่นว่าศูนย์นี่ตีเป็นพระเขาเนาะค่ะ ตีเป็นถ้วยเพิ่นว่าเพราะว่ามันวงกลมเพิ่นว่าจับศูนย์ใส่เป็นแปดห้าศูนย์เนาะค่ะเลขสามตัวตีจากฝัน เป็นแนวทางของพ่อภารโรงในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้น แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ